หนังเนี่ยค่อย
เปิดออกว่าเป็นอะไร
เปิดด้วย นั่นนะ
หนังวัว
กินเลย ใส่พริกหัว
<laughs> เอาคือเห็นนั่นสิบ่ที่นี่ ก้อยบ่
ก็ไปก้อยละ
เออ
เอาไปก้อยใส่พริกข้าวคั่ว
เป็นตาแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ให้เขาเพื่อกินน้ำ
แต่ว่า ผมบ่กินครับ ผมบ่กินเนื้อมาหลายปีแล้วครับ โดยเฉพาะเนื้อวัวเนื้อควายนี่ผมบ่กินเลยครับ ผมจะกินเฉพาะเนื้อหมู
มันเป็นหนังวัวหนังวัว
ก็คือเก่าตัว
หนัง
เออ บ่กิน <laughs> บ่กินกะสิ
จังว่าหนังวัว
คันบ่กินงัวกะสิบ่กินคือเก่าตัวครับ
หนัง
นั่นล่ะทูมันตัดออก เออเอากินกับตำหุ่งแซ่บๆตัว
หาคนกินบ่มีอยากฟันมี
บ่เอามันตัดออกมันเสียดายนะเพราะว่ามันเชียงทางผมยางไปหดผักครับ
จ้ะ
เลยตัดออกเลยเอามา ให้ หามีคนอยากว่าย้ำก็เจ้ามาซื้อตำหุ่ง แต่จีกะใบมันกินหอดครับตำหุ่งตัว
แม่นจ้ะ
เออ บาลางปูนี่เพิ่นนั่นตัวสมัยปูเพิ่นขั้นสมตัว เพิ่นขั้นสม
ผมโทษ
เออขั้นสมทุน มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ครับ
บ่
อ๋อคือว่าวันที่17ไปหาหลานสาวมาแล้วบ่
เขามาแล้วที่เขา กรุงเทพ
บ่
เขาไปเที่ยวพัทยาวันมา
โอ้บ่ทันได้มา
ได้ยินข่าวว่าจังซั่นล่ะ
เออ
ว่าเขาไปเที่ยวอยู่หัวไปเที่ยวอยู่
เออ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดห่านใหม่
เขาเฮ็ดพัทยาอยู่ค่ะ
เออกำลังเฮ็ดห่านใหม่
เจ้าที่ท่า
ให้เจ้าที่เพิ่นอยู่ เดี๋ยวกะ มือใดได้เลือกได้ยามพุ่นล่ะครับก็สิมา จุดให้พี่น้อง ให้เจว่าจุดให้พี่น้องได้โชคดีกันคือเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้จ่อมือแต่ว่า
จ้ะ
สิบ่จุดจ่อมือคักเด้มันบ่มีเวลาเตรียมตัว
แม่น
หาเข้าเจ้ามักน้ำเข้าเจ้าสิได้หาเลาะซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอากล้วยคือเหมือนไว้สิครับ
กล้วยฉันขายดีดี
โอ้กล้วยขายดีครับ
เรื่องนั้นติดไปตลอด
<laughs> เจ้าคือเห็นสิบ่ที่นี่ เจ้าคือเห็นแบบนี้
เขาพูดอันขางัวจ้ะ
ข้าวปุ้นบ้านขางัว
อันถวยจะหากันถวยจะหันน่ะ
พี่น้องครับที่เพิ่นบอกว่าข้าวปุ้นขางัวข้าวปุ้นขางัวนี่บางคนอาจสิ สงสัยว่าเป็นหยังเจว่าเพิ่นคือว่าข้าวปุ้น ขางัวครับกับเพราะว่าข้าวปุ้น บ้านขางัว เป็นข้าวปุ้นที่บีบแบบ โบราณ
เขามีเรื่อง
เออบีบแบบโบราณบ่ง่ายซะเฮ็ดข้าวปุ้นแบบโบราณบ้านขางัวหั่นบ่ ถ้าบ่แบบโบราณก็สิเห็นแบบนึงอีก
เขาพูดบอกกันมาให้ว่าเขาแพ้ของขึ้นใส่เขาว่าเต็มเจ้าเม็ด
เออ
เขาว่าเฮ็ดสวนบุกกูคือตะกอน
เออ
เทรูปรูปพ่วง
เออ
ตะกอนเป็นสวนปูนด้วย
สวด
ตาคอยว่าให้มันเศร้าว่า
มันคือสวดแบบนั้น
คอยว่าเศร้ามันว่า
เออ
ของแพงมันวาวแล้วโลก
เออ
มันขึ้นบ่ได้
จะกินข้าวแล้วบ่เอานี่มกหน่อไม้
ข่อยว่ากินแล้วข่อย
เออกินโลด
จะเศร้าว่าแซ่บ
ลองกินไหมครับ กินข้าวให้ผมเบิ่งหน่อยครับ แต่ค่ำเนี่ย
เออท่านอยาก
<laughs>
เที่ยงข่อยสิกิน เที่ยงข่อยสิกิน ข่อยกินแต่เช้าพุ่นล่ะ
ตอนนี้มันเที่ยงเลยครับ คือว่าทันได้เที่ยงครับ
ท่านหิว ไปกินของหวานแล้วพี่กินของหวานไปสั่น
บ่ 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 อิหยังของหวาน อิหยัง
บดกล้วย
มันเป็นได
คือถ้วย
ให้ผมเบิ่งหน่อยครับ
นั่นถ้วยเขากินให้ข่อยเนี่ย
โอ้ย
หลอดว่าให้ข่อย
กินตั้งแต่ของหวานเนาะครับ ผมก็บ่มักอีกแหละครับ เพราะว่าผมย้านเป็นเบาหวานครับ โอ้ นี่พี่น้องครับ ของหวานเพิ่น แต่ว่าอันนี้เป็นตาแซ่บของเจ้าอยู่ดอก คันผู้กินเนื้องัวเนาะ
ไปกินแซ่บเขาวิผู้กินน้ำ เขาเจ้าเอามาขาย
เออ
กล้วยเขาเจ้าว่า
เออ
มันอยู่ขาคอ
เขาเจ้าขายจังไดล่ะ
เขาขายถุงละ 20 ละ 20 เอามาแกงแต่ผักขี้เหล็กกันนะ
เออ เออ เจ้าคือ เจ้าว่าขี้เหล็กว่ามื้อหน้าเจ็บมาให้
เจ้าไปแกงเนี่ย
บ่ ยังมาบ่กินเนื้องัวเว้ย
พอไม่ให้แกงมาท่าน
คนบ่กินเนื้องัว
แกงแล้วก็ไม่ให้กินน้ำ แกงแล้วก็ไม่ให้กินน้ำ แซ่บ ปลาก้อยว่าสิกินก็บ่กิน แซ่บ แซ่บอยู่ ไม่กินน้ำ
มันคือเศร้าเถอะครับมื้อนี้
ฮะ
มันคือเศร้าเถอะครับ
โอ้ย บ่ค่อยสบาย
เป็นหยังอีก
เป็นวินๆ ง่วงวินๆ
เป็นบ่ค่อยสำบาย ตั้งแต่บ่ถืกเลขก็บ่สำบาย ผมก็คือกันครับ
เป็นคือสิวูบ
ตั้งแต่ผมบ่ถืกเลขหน้า ผมก็เกิดตุ่มเกิดตอ <laughs> เป็นผื่นเต็มอาลาก มุ่นมานกิน จักมุ่นมานกิน จะว่างูสวัดกิน ตั้งแต่ผมบ่ถืกเลขก็เลย
เขาเจ้าถืกเขาส่งไว้เฮาเรา
<laughs>
ผมบ่มีเงินใส่
บ่มีคนส่งให้แล้ว <laughs> พี่น้องครับ แวะมาซื้อกล้วยไปให้หลาน ก็เลยเอาหน่อไม้มาฝากเพิ่น หมกหน่อไม้ ยายนางเพิ่นสับให้มื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ หน่อไม้เพิ่นปลูก
เจ๊จะไปยังไงนะ
ฮะ ไปเบิ่งเพิ่นโลกา ไปถ่ายเพิ่นโลกา
เจ๊
เออ
ถืกเลขวะ
เอา ยายนางก็ถืกตัวเนาะ
เอาตัวนี้มาเนี่ย
ยายนางถืก 1,000 ไหม
เอาก็บอกว่าดี
เดี๋ยว งวดนี้ฟังเด้อ จะเป็นที่ของพวกเฮา เพราะว่ามันหลายเทื่อแล้ว งวดนี้เพิ่นสิเหลือโตนคัก งวดนี้คือเอาจังๆ คักเลย ผมฝันดีอยู่ครับ ผมฝันดีคักอยู่ บัดทีนี้พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นว่า โอ้ย เจ๊วอเพิ่นคือจุดแม่นแท้ จุดธูปหั้นนะ เออ แสดงว่าเจ้าที่ถืกกันกับเพิ่นเนาะ แม่นบ่ล่ะ
จ้า
มื้อนี้ผมคือสีขาวๆ เนาะครับ <laughs> ตั้งแต่บ่ถือเลขมานี่หัวงอกเลยเนาะ
จ้าออกแล้ว
ครับพี่น้องครับบ่มีแนวหยอกเล่าสิกลับแล้วพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี มื้อนี้ของเหลือหน่อยครับ เพราะว่ากล้วยขายมื้อวันอาทิตย์หมดเกลี้ยงเลย เกือบมาบ่ทัน เกือบมาบ่ทัน นั่นกล้วยหยังน่ะเจ้า เอา ผมเอากล้วยนั่นเด้อกล้วยน้ำว้าเลยครับ น้ำว้าบ่
กล้วยน้ำว้านะ
ไปแล้วครับ ผมก็บ่มีแฮงบีบให้ดอก
มันบีบเป็นไรนี่แหละ
บีบไล่ให้ โอ้ยเนาะ ใช่มัน
คือข่อยสิบ่ยัง
บีบไล่เพิ่นจักหน่อยพี่น้อง
อย่างเงี้ย
โอ้ยเนาะ
เออ คืออีกแข็ง
ฮะ ดีวะ
คือแข็งแท้
เอ้า ผม
เออ แข็งแท้
ผมมือทหารเลยครับ
เขาบอกว่าบีบไล่บีบตัว ตรงวันตัว เขาว่าให้บีบนั่น
ผมก็ทั้งบีบทั้งทายครับ มันก็เลยบีบบ่ถนัดครับ
เออ
เพราะว่าผมคาบทายบ่ได้เด้
<laughs> พ่อ พ่อละ
เอาสิเฮ็ดให้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พ่อ
เป็นไดมีแฮงบ่
แข็ง
ฮะ แข็งบ่ นี่ขนาดมือเด้อเนี่ย แนวอื่นน่ะแข็งกว่านี้เด้อครับ
<laughs> แนวอื่นมาให้กินได้เป็นหยัง ไม่ได้กินได้เคียแท้
เป็นไดไปที่นี่ ดีขึ้นบ่
พอแล้ว
เน็กบ่ครับ นี่สูตรนี่ครับ
เออ ก็ดี
ว้าย
เออ ยังขี้หอดอยู่
เออ
พอแล้วเฒ่า
โอเคครับ
เจ้าใส่กับกะทิวะนี่
บ่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว
หมกใส่หยัง
ไปแล้ว ฮะ
หมกทำไม
หมกใส่ใบตองนี่ละ ยายเนื้อเพิ่นว่าเอาไปให้พ่อใหญ่วอแน่พ่นนะ
ใส่กะทิบ่
บ่ หมกซื่อๆ บ่ได้หมกใส่หมู บ่ได้หมกใส่หยัง เพราะ
หมกธรรมดา
หมกธรรมดา หมกลาวๆ ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ อีกยกเขาซะละ
นวดเดี๋ยวบ่
บ่
บ่ ข่อยสิเอาเข้าเน็กให้
บ่ เอาให้เน็ก